สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระปุก N Auto นะฮะ NS2AS นะครับของ Marten เรานั่นเองนะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่หลายท่าน ถามหาเยอะนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับออโต้แบบไหนนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะราคา380 บาทไม่รวมส่งนะครับค่าส่งก็50 บาทนะครับแล้วก็ พื้นที่ห่างไกลก็บวกเพิ่มอีก50 บาทนะครับถ้าเป็นพื้นที่ปกติเนี่ย ค่าส่ง50 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวใกล้ๆนะครับตัวพื้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบ เหล็กนะครับหรือว่า เรียกเหล็กแล้วกันเนาะนะครับ ก็คือมันไม่ใช่พลาสติกอ่ะ คือมันลดการสึกหรอครับเวลามันแตะกับพื้นอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นพลาสติกล้วนเนี่ยโอกาสตรงนี้สึกสูงนะครับ คราวนี้ กระปุกเอ็นรุ่นเนี้ย มันเก็บเอ็นอย่างนี้นะครับวิธีการใส่นะครับก็คือพี่บีบตรงนี้ออกนะครับ บีบออกปุ๊บเนี่ย นะครับ ก็คือใส่ตรงนี้ไปได้เลยนะครับเอาตรงนี้ใส่แทนใบมีดไปได้เลยใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ใบมีดเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาแหวนตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ล็อกน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกน็อตให้เรียบร้อยก็ค่อยงึบงับอีกทีหนึ่งนะครับ ตามช่องมันนี่นะครับนี่นะครับใส่เข้าไปให้มันกึบเลยนะครับ วิธีการพันเอ็นก็ง่ายๆครับ วิธีการพันเอ็นก็ง่ายๆครับมันมี ปลดออกมาครับร่องดำนี้จะมี2ร่องนะครับก็คือ วิ่งบนล่างครับ ก็คือจะพันร่องไหนก็ได้แล้วแต่พี่นะครับ พัน2ร่องเลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราพันเสร็จแล้ว ก็ความยาวประมาณสัก2เมตรแล้วกันเนาะ2เมตรนะครับจริงๆคู่มือจะมีบอกให้หมดนะครับ คู่มือในเนี้ยเราจะมีบอกให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะคู่มือก่อนนะ นี่นะครับวิธีการใส่นะครับใส่อย่างไร นะครับ นี่วิธีการพันเอ็นนะครับเขาบอกให้หมดเลยนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับไม่ยากครับ นี่ นะครับ ก็จะมีไปเป็นชุดเลยนะครับสมมุติว่าเราพันเอ็นเสร็จแล้ว นะครับพันเอ็นเสร็จแล้วนะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะเป็นสั้นกับยาวเห็นไหมครับ ส่วนมากคือถ้า กระปุกเอ็นหรือจานเอ็นสไตล์แบบเนี้ยจะต้องพับครึ่งแต่ว่าให้ส่วนที่เหลือเนี่ยยาวออกมานะครับสักคืบหนึ่งอะนะครับทีนี้ทำไมต้องยาวเพราะว่าไอตัวสั้นนี่จะต้องเลี้ยวออกก่อนคือปั๊บ ไอตัวยาวเนี่ยเลี้ยวออกฝั่งตรงข้าม อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ ดูสังเกตดีๆครับด้านนี้จะเป็นแบบนี้นะครับและด้านบนจะเป็นเรียบเอาด้านที่เป็นยึกๆยือๆเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับลงไปข้างล่าง ปั๊บนี่ แล้วพี่ก็เอาเนี่ยเลี้ยวออกตรงอลูมิเนียมนี้นี่ อันนี้ก็เลี้ยวออกนี่ฮะแค่นี้เองครับ แล้วก็ ขันน็อตยึด เสร็จแล้วก็ประกบ นะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะย้ำว่าใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ นี่แล้วมันจะออกมาอย่างไรเคาะไม่ออกนะครับ วิธีการก็คือว่าพี่เบิ้ลคันเร่งครับแป้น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 ครับมันจะกระดึบออกมาทีละนิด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 นะครับคือพอเราตัดไปเนี่ยเราจะเห็นระยะละว่าเอ็นมันเริ่มสั้นพี่ก็เบิ้ลคันเร่งเลยปึ๊ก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 มันจะกระดึบออกมานะครับแต่ถ้าเราเร่งรอบปกติมันไม่ออกมันต้องกระตุกกระตุกนิดหนึ่งปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะฮะมันจะออกมาให้ นี่นะฮะ380 บาทนะครับสินค้ามีประกันนะครับทุกตัวมีประกันหมดนะครับของแท้ครับจากมาเทนเรานี่เองครับวัสดุนี่หนาปึ๊กเลยครับ NS2AS ครับ380 บาทไม่รวมส่งครับสวัสดีครับ